ตอนที่ แปดสิบสี่ พ่อของฉันอันหัวโป ไม่กี่วันต่อมา เจ้าเห็นไหมว่าเมื่อทาแพนเค้กเจ้าต้องรวดเร็วและแม่นยำเพื่อที่แพนเค้กจะดูดีจำไว้และเรียนรู้ เจ้าลองทำดูก่อนถ้าแพนเค้กไม่อร่อยอย่าทำข้าจะออกไปลาดตระเวนข้างนอกก่อน รับประกันข้าต้องทำได้แน่ แน่นอนว่าเจ้าฝ่าบาทบ้านี่ไม่มีเจตนาดีแน่ขอให้ข้าเป็นผู้คุ้มกันราคาถูกให้นายหญิงของเขา ลาดตระเวนอย่างระมัดระวังและผู้ที่ก่ออาชญากรรมจะต้องถูกจับกุมก่อนวันนี้อารมณ์ข้าไม่ค่อยดีนักแต่อย่าให้จับได้นะใครที่รังแกคนข้างถนน เข้าใจแล้วขอรับ ตาแกเจ้าเดินไม่มีตาหรือยังไงกัน จางห้วยแค่นี้ก็พอแล้วเจ้าคือคนที่ทุบตีชายชราคนนี้ก่อนถ้าเจ้ายังไม่หยุดอย่าหาว่าข้าไม่เตือน กลายเป็นเจ้าผู้ชายที่ถูกคู่มั่นทิ้งอะไรนะเจ้าจะตีข้างั้นหรือเอาหน้าแน่จริงก็จัดมาตรงนี้ข้าสักทีสิข้าอยากจะรู้นักว่าสกุลจางจะแน่แค่ไหนกัน เจ้า ใจเย็นๆหลิวซิงเฟิงอย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำเจ้าโอกาสในการแก้แค้นยังมีอีกหากเจ้าสูญเสียตำแหน่งทางการไปเจ้าจะไม่มีอะไรเลย เฮ้อ เจ้ากล้ามากเจ้าคิดจะมายั่วยุให้เจ้าหน้าที่ทำผิด และไม่มีใครภายใต้ร่มเงาของจักรพรรดิกล้าที่จะก่อเหตุทำร้ายผู้คนบนท้องถนนและดูถูกเจ้าหน้าที่ของชิงหลี่ เจ้าคิดว่าชิงหลี่เป็นลูกพลับที่อ่อนนุ่มจริงๆงั้นหรือ น้อยเจ้าเป็นใครกันกล้าทุบตีข้าพ่อของข้าคือขุนนางชั้นหนึ่งอันหัวโปนะเฟ้ย เอาอีกแล้วพ่อของข้าคือขุนนางชั้นหนึ่งนู่นนี่นั่นใช้ชื่อพ่อมาทำให้ข้ากลัวก็ไม่มีประโยชน์หรอก ใครก็ได้จับผู้ชายคนนี้ไปให้ข้าทีสิ น้อยนะแกข้าก็อยากจะรู้นักว่าหัวหน้าหลิวจากแผนกชิงดีกล้าที่จะสอบปากคำข้าหรือเปล่า คุณชายหลินบุคคลนี้เป็นผู้มีอำนาจในราชวงศ์และมีความสัมพันธ์กับพวกขุนนางดยุกท่านไม่ควรทำอะไรหุนหันพลันแล่น ท่านหลิวข้าเข้าใจว่าท่านมีคำถามแต่คนชั่วต้องถูกลงโทษโดยคนชั่วดังนั้นแค่จับตาดูให้ดีก็พอ จางหวยลูกชายของอันหัวโปเจ้าทุบตีชายชราบนท้องถนนขัดขวางเจ้าหน้าที่ของแผนกชิงลี จากคดีแล้วบัดนี้ข้าพเจ้าขอตัดสินลงโทษท่านด้วยการโบยด้วยหวายสามสิบทีจำคุกสิบห้าวันและปรับเงินสิบตำลึงท่านขัดขานหรือไม่ ทำไมเจ้าถึงเป็นเจ้าหน้าที่ในแผนกชิงลีได้กันไม่ข้าไม่ยอมรับเจ้าไม่สามารถนำข้าขึ้นศาลได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะถ้าพระบาทจักรพรรดิผู้ดูหมิ่นพระบรมราชโองการไม่เคารพต่อท่านจักรพรรดิความเชื่อมั่นอาณาจักรเซี่ยจะไว้ที่ไหนกัน ให้ข้าดูหน่อยสิว่าใครในพวกเจ้ากล้าที่จะลงมือกับข้ากัน นะนายท่านหลิน ไม่มีปัญหา เจ้าหน้าที่ทุกคนไปพักผ่อนก่อนเดี๋ยวข้าจะจัดการด้วยตนเอง จะเจ้ากล้าทำข้างั้นหรือ อ้าเจ้าหลอกข้าก่อนเถอะอ้า วันนี้ข้ารู้สึกดีจริงๆได้ทำเพื่อประชาชนอีกครั้ง วันนี้แปลกจังที่เจ้ากลับมากินข้าวเที่ยงช่วงนี้เจ้าไม่ได้ทำงานใกล้ร้านซาลาเปางั้นหรือ ข้าขอกินข้าวก่อนแล้วกันวันนี้ข้างานยุ่งมากทั้งเช้าเกือบจะหมดแรงแล้ว ถ้าอยากกินรอข้าทำอาหารหน่อยไม่ได้งั้นหรือถ้าเจ้าจะกินตอนนี้เจ้าจะกินอะไรล่ะ ข้ามีบัตรกำนัลจากร้านอาหารเทียนเซียงและได้สั่งอาหารไว้แล้วรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปกินกัน อ่าได้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา นี่มันอร่อยกว่าบะหมี่มากเลย อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้ข้าเลี้ยงเจ้าเอง ขอบคุณ อาหารอันโอชะเหล่านี้ต้องใช้เงินเป็นจำนวนมากดังนั้นเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้าจะให้รางวัลแก่เจ้า อะไรงั้นหรือ เอ๊ะ ฝันงั้นหรือ ไม่มันเหมือนจริงมาก นี่มันภาพลวงตา นี่ข้าเอง ไม่นะหลิงอิน ผู้ชายคนนี้เขาทำบ้าอะไรอีกแล้วเนี่ย ข้าก็ไม่รู้บางทีเขาอาจจะฝันดีอยู่ก็ได้นะ ท่านแน่ใจหรือว่าท่านได้สอบถามมาแล้วช่วงนี้หลินซิ่วได้แวะไปที่ร้านขายซาลาเปาของหญิงม่ายคนสวยนั้นบ่อยๆหรือเปล่า แน่นอนหญิงม่ายคนนั้นต้องเป็นภรรยาของหลินซิ่วแน่นอนไม่เช่นนั้นคงเป็นไปไม่ได้ที่จะไปที่นั่นทุกวันและมักจะดูแลธุรกิจของหญิงม่าย หลินซิ่วข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่หรือตายมันก็ขึ้นอยู่กับข้าไปรีบไปแจ้งนายน้อยสองของคุณนางติงกัวกงทันทีบอกเขาว่าพรุ่งนี้ข้าจะมอบของชั้นเลิศให้กับเขา